สวัสดีครับพี่มิมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับกับคอนเทนต์วันนี้หลังจากที่เราอบ มอนสเตอร่าอัลโบ้ไปแล้วนะครับประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับก็มีคำถามมาว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะพร้อมเปิดถุงอบหรือว่าต้นไม้รากมันเดินแล้วรากมันพร้อมแล้วต้นไม้มันพร้อมที่จะมาสู่โลก บรรยากาศภายนอกแล้วก็เพื่อเผชิญกับความ โหดร้ายของบรรยากาศบ้านเรานะครับวันนี้มิสเซมยาพาพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับมาดูว่าการสังเกตนะครับมอนสเตอร่านะครับไม่ว่าจะเป็นอัลโบหรือไทคอนนะจะดูยังไงว่าเขาพร้อมที่จะออกจากถุงอบนะครับหรือว่าเขาพร้อมที่จะ มาตั้งโชว์หรือบางทีเนี่ยนะครับพี่เพื่อนอาจจะมีจำนวนเยอะก็พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามอนสเตอร่าอัลโบก่อนนะครับส่วนไทคอนจะเป็นของแถมนะเพราะว่าไทคอนเนี่ยมิเซมยังไม่ได้ตัดให้พี่เพื่อนได้ดูนะครับแล้วก็ไม่ได้อบแต่มีแอบตัดไว้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายสำหรับไทคอนส่วนช่วงแรกเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามอนสเตอร่าอัลโบนะครับ ที่ตัดแล้วถ้าเขาพร้อมที่จะออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ยเราสังเกตยังไงนะครับก็ตัดไว้แล้วก็ทำคลิปไว้แล้วด้วยนะครับก็มีพี่ๆเพื่อนสนใจเข้ามาถามราคาพี่เซมก็อาจจะขายราคาแรงนะครับเพราะว่าไม้มันค่อนข้างจะสวยไม้มันค่อนข้างจะแรแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรครับมีความพิเศษนะครับนิดนึงกับต้นมอนสเตอร่าอัลโบ ไทคอน White Tiger นะครับไปไปดูกันเลยครับ อ่าต้นนี้คือไทคอนนะครับที่มิเซมได้ยกยอดไปไม่ได้อบนะครับอ่าไม่ได้อบนี่นะครับให้ดูว่าที่จริงไทคอนก็สามารถที่จะไม่ต้องอบก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องหาพื้นที่หาสถานที่ที่มีความเหมาะสมนะครับในการที่จะยกยอดแล้วก็ในการที่จะเตรียมต้นในการยกยอดนะครับไปไปดูเป้าหมายของเรานะครับนั่นก็คือต้นนี้นะครับ มอนสเตอร่าอัลโบฮอนแลนด์นะครับ White Tiger นะนี่นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขาพร้อมแล้วแหละที่จะออกมาสู่โลกภายนอกนะครับซึ่งเราได้ทำการอบไปแล้วประมาณสักสองสัปดาห์แล้วก็การอบของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่ว่าจะแถมให้พี่เพื่อนๆนั่นก็คือต้นมอนสเตอร่าไทคอนนะครับ ต้นนี้ก็สวยงามมากๆนะครับเป็นต้นที่มิเซมเก็บไว้สะสมเลยแหละนะครับไม่ไม่ขายก็ทำพันธุ์ก่อนทำจำนวนก่อนนะครับไว้ตั้งแม่ก่อนเผื่อได้ของดีมานะครับเราก็จะแกะทั้งสองถุงเลยนะครับนี่นะครับเป็นทั้งสองต้นนะครับแล้วก็พี่เพื่อนถามมาว่า White Tiger อันนี้บอกกันเป็นเบื้องต้นกันนะว่าเป็นยังไงมิเซมบางทีก็บางคนก็รู้จักไม่รู้จักนะครับนี่นะครับมอนสเตอร่า อ่าอัลโบ White Tiger นะครับตัวลักษณะของความด่างของเขานะครับก็จะเป็น สีแบบด่างเป็นสีขาวนะครับขาวแบบโอโม่นะขาวสะอาดสะอาดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเขาจะมีคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบฝุ่นนะครับหรือเป็นหมอกนะครับในพื้นที่ของในสีเขียวแบบนี้เห็นไหม นะครับเขาก็จะมีสีขาวๆๆๆแบบนี้นะครับมันก็เรียกว่า White Tiger นะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะแบบมนมนขุ่นขุ่นอะไรประมาณอย่างนี้นะแล้วก็ตัวนี้แตกยอดใหม่ขึ้นมาสวยงามมากนะครับอ้าวนอกเฮ้ยมันมันนอกเรื่องแล้วครับไปเราไปแกะถุงกันดีกว่าว่า เราจะดูยังไงว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับ มอนสเตอร่าอัลโบ้ White Tiger ต้นนี้ครับที่เรายกยอดไว้แล้วครับ อ่ามาครับเพื่อนๆก็พร้อมที่จะ แกะดูแล้วนะครับหลังจากที่เราอบมาสองสัปดาห์นะครับเราจะมาดูว่าพัฒนาการของไม้ยอดนะครับ มอนสเตอร่าอัลโบ้ต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วบอกเผยเป็นความในก่อนเลยว่าต้นนี้ เขาพร้อมที่ออกจะออกจากถุงแล้วนะครับวันนี้ Mister M ก็ดูฤกษ์งามยามดีแล้วแหละนะครับก็น่าจะเป็นวันที่จะสามารถ เอาเขาออกจากถุงอบของเราได้แล้วนะครับ เลิกว่าเลิกงามยามดีดูยังไงนะครับ <laughs> ดูของปริมาณฝนนะช่วงก่อนหน้านี้โอ้โหฝนตกเยอะมากนะครับ ก็ถ้าฝนตกเยอะเนี่ยมันก็มีความทั้งข้อดีและข้อเสียนะแต่ Mister M คิดว่ามันน่าจะเป็นอันตรายต่อ ต่อต้นไม้ของเรามากกว่าก็เลยว่า รอก่อนนะครับรอให้ ให้ฝนหยุดก่อนแล้วเราค่อยมา แกะเขาออกจากถุงอบก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม้เขามีราก ไม่เยอะนะครับฉะนั้นแล้วเขาก็อาจจะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนตัวแล้ว Mister M จะชอบแกะถุงนะครับในตอนเย็นนะเพราะว่าเราไม่ต้องได้ปรับอุณหภูมิอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ต้องได้แบบรอให้ต้นไม้เขา รับอากาศปรับอากาศอะไรอย่างนี้นะก็สามารถแกะได้เลยนะครับแล้วก็สามารถนำเอาต้นไม้ออกมาได้เลยอันนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าตามทฤษฎีแล้วก็เขาบอกว่า ให้เปิดปากถุงไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็ให้ไม้ของเราเนี่ย ได้อากาศก่อนได้อะไรนะได้สัมผัส อากาศที่อยู่ภายนอกก่อนแต่จริงๆคือถ้าเรารู้ว่าอากาศมันไม่ไม่ร้อนไม่มีการสวิงตัวของอากาศระหว่างข้างในถุงกับข้างนอกเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถนำออกมาได้เลยนะครับอืม มาครับพร้อมแล้วนะครับพี่เพื่อน สำหรับต้นนี้ครับมอนสเตอร่าอัลโบ นะครับ ไทคอนเอออัลโบมอนสเตอร่าอัลโบนะครับฮอนแลนด์ของเรานะครับนี่นะครับพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้คือใบเก่าดูใบเก่าก็ก่อนนี่นะครับอันนี้คือใบเก่านะครับจะมีความเสียหายตั้งแต่ก่อนที่จะยกยอดแล้วนะครับ นี่คือความเสียหายตั้งแต่แรกนะครับช้ำน้ำมาก่อนนะ อ่านี่ใบที่สองนะครับนี่นี่ใบที่สองสวยงามมากพี่เพื่อนดูครับสวยงามไหม นะครับด่างกระจงกระจายกันเลยถึงว่าถึงว่านะฮะมีพี่เพื่อนสนใจกันมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ใบล่าสุดของเรานะครับ นี่นะครับใบล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับด่างขาวสวยเขียวนะครับสเตียกระจายกระจายกันและที่สำคัญก็คือ เราสังเกตจากอะไรว่าต้นไม้เขาพร้อมที่จะออกจากถุงนะครับอย่างแรกนี่ให้ดูก่อนนะครับ เรื่องระบบรากเห็นไหมพี่เพื่อนเขาเดินแล้วนะครับระบบรากเส้นนี้นะครับเดินแล้วนะครับเป็นรากขาวสวยเลยนะครับ ปลายรากจะมีคล้ายๆกับอฟองอากาศหรือคล้ายๆกับ ตัวเนื้อเยื่ออะไรเกาะปลายรากแสดงว่ารากรากรากเขาเรียกว่าอะไรนะรากฝอยเขากำลังจะเดินนะครับ และที่สำคัญก็คือรากนะครับนี่เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะข้างในนี้นะนะครับก็มีสีขาวแล้วนะครับเดินรากเดินละนะครับบริเวณหมุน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 ไปดูนะครับ และที่สำคัญก็คือดูอาการของต้นไม้แล้วไม่มีปัญหานะครับ โดยรวมนะครับทำให้เรารู้ว่าไม้เขา น่าจะเดินแล้วนั่นก็คือนี่นะครับเห็นไหมฮะ ยอดใหม่เดินแล้วนะครับยอดใหม่เดินขึ้นมาแล้วนะครับกำลังจะแตกยอดใหม่แสดงว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์พร้อมที่จะออกมาสู่โลกภายนอกนะครับสวยงามมากต้นนี้นะครับไม่มีปัญหาเลยในการอบนะครับไม่มีช้ำไม่มีเน่าไม่มีเสียเลยแล้วก็ที่สำคัญรากเดินดีใช้ระยะเวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเราก็ได้ต้นใหม่ขึ้นมาแล้วป่ะ อันนี้ก็สิ่งที่นี่สิ่งที่แนะนำไปตั้งแต่คลิปเรื่องของการตัดยกยอดแล้วก็ชำนะวิธีชำวิธีการอบเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนั่นก็คือต้นไทคอนนะครับไทคอน ไม่รู้ว่าไทคอนมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่ที่สำคัญก็คือ เขาน่าจะไม่มีปัญหาแล้วแหละครับไทคอนน่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเต่งตึงนะครับใบเด้งดี อันนี้เป็นของแถมนะพี่เพื่อนของแถมนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับยกยอดยังไงอบ นะครับในสไตล์ยังไงวิธีเดียวกันแล้วก็ จะสังเกตยังไงว่า ไม้เขา แข็งแรงแล้วนะครับพร้อมสู่โลกบรรยากาศภายนอกนะครับอันนี้ แอบตัดนะครับแอบตัดเป็นไม้ไทคอน ที่เก็บไว้นะครับสำหรับตั้งแม่เลยทีเดียวสำหรับสวนของเรานะครับ บี เอ็ม Plant คือในลักษณะของถุงนะครับจะมีความชื้นนะครับมี มีในส่วนของอ่า น้ำนะครับเกาะบริเวณตามถุงเต็มเลยนะครับเต็มเลยนะ อ้าว ได้เวลาออกมาแล้ว ปั๊บโอ้โหสวยงามมากครับพี่เพื่อนๆเห็นไหม ไทคอนต้นนี้สวยงามมากนี่นะครับนี่คือใบที่หนึ่งนะครับใบแรกเลยนะครับอันนี้คือใบที่สอง นะครับใบที่สอง ใบที่สามนะครับก็สมบูรณ์สวยงามดีนะ ก็สำหรับการชำไทคอนเนี่ยนะครับ Mister M ชำคล้ายๆกับ ต้นบอนกระดาษดำด่างนะครับก็คือเอาน้ำรองข้างใต้ด้วยนะครับแต่ ใช้วิธีในการ รองกระถางนะครับใช้วิธีในการรองกระถางเป็นกระถางสองใบแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้ตัววัสดุปลูกนะครับแช่น้ำนะนี่ต้องทำแบบนี้นะครับ ลักษณะต้นก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงใบเด้งดีนะครับ รากน่าจะเดินดีแล้วนะครับ โอกาสที่จะเจริญเติบโตแบบต่อเนื่องก็มาแน่นอนนะครับเอาละครับก็ ทำกันไปสองต้นนะครับ วันนี้มาแกะถุงอบนะครับ ในการใช้ระยะเวลาในการอบสองสัปดาห์นะครับ ต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่มีช้ำไม่มีเน่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือพร้อมที่จะพัฒนาการเจริญเติบโต แต่อย่างที่บอกว่า ไทคอนนะครับ ต้นนี้นะครับ ลักษณะการจ่ายใบคือเดือนละหนึ่งใบนะครับ ส่วน อัลโบนะครับ ถ้าไม้มีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อย่างเร็วสุดนะที่ Mister M เคยเจอก็คือสองสัปดาห์ต่อหนึ่งใบหรือสามสัปดาห์ต่อหนึ่งใบนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเข้ามา add friend add เพื่อนกันใน Facebook นะครับ บี เอ็ม Plant ซึ่งตอนนี้ใคร add มา Mister M รับหมดเดี๋ยวค่อยสกรีนทีหลังตอนนี้เริ่มมี <laughs> คนที่ไม่น่าจะรับ add แต่ก็รับไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสแกนสกรีนทีหลังแล้วก็ค่อยลบไปนะส่วนเพื่อนเราจริงๆ เอฟ ซี เราจริงๆก็จะดูแลกันไปตลอดนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ บี เอ็ม Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับเข้าไปกด Subscribe นะครับกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พาทุกคนมาเปิดถุงอบนะครับมอนสเตอร่าอัลโบ้นะพระเอกของเราคืออัลโบ้นะครับอันนี้ของแถมคือไทคอนให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าการอบแบบ Mister M ก็สบายๆและสำคัญคือพัฒนาการได้ดีมากนะครับลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะครับ